สวัสดีค่ะ Spam FEVER ค่ะ สแปมคนดีคนเดิม กลับมาพบเพื่อนๆชาว Online Station กันอีกครั้ง พร้อมกับข่าวคราวน่าสนใจประจำสัปดาห์กันเช่นเคย โดยเฉพาะเหล่าเกมเมอร์ที่น่าจะสนใจข่าวนี้เป็นพิเศษนะคะ กับการประกาศผลรางวัล Famitsu Dengeki Game Award ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลของสื่อเกมยักษ์ใหญ่ฟากญี่ปุ่นอย่าง Famitsu และ Dengeki นั่นเองค่ะ ส่วนจะมีเกมไหนได้รางวัลอะไรกันบ้างนั้น มาค่ะ ตามมาเลย Come on เริ่มกันที่รางวัลแรกเลยนะคะ กับ Game of the Year รางวัลที่ใหญ่ที่สุดของรายการ โดยก็มีรายชื่อเกมน่าสนใจถูกเสนอขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็น thirteen Sentinels Aegis Rim Sekiro Shadow Die Twice Death Stranding และ Fire Emblem Three Houses แต่ผู้ที่โฉบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ไปได้ก็ได้แก่ Pokemon Sword and Shield นั่นเองค่ะ
เก่งมากเจ้าปิกาจู ปิกาปิกาปิกาจู
ยอดเยี่ยมเจ้าเหล่าโปเกมอน สำหรับรางวัลถัดมาก็คือ รางวัล เอ็ม วี ซี Most Valuable Creator หรือรางวัลนักสร้างทรงคุณค่านั่นเองค่ะ และผู้คว้ารางวัลนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คุณพ่อโคจิมะหรือฮิเดโอะโคจิมะซังที่พวกเรารู้จักกันนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ต้องให้คุณพ่อเขาจริงๆล่ะค่ะ มาต่อกันที่รางวัลเนื้อเรื่องยอดเยี่ยม รางวัลนี้ตกเป็นของ thirteen Sentinels Aegis Rim จากค่าย Atlus ค่ะ คนไทยอาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่ก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย โดดเด่นด้านเนื้อเรื่องและการนำเสนอมากเลยทีเดียวค่ะ ใครที่สนใจแต่ติดเรื่องภาษาก็รอปีนี้ได้เลยนะคะ ภาษาอังกฤษกำลังจะมาแล้วค่ะ เย่เย่กูดกูดรางวัลถัดมาก็คือรางวัลภาพสวย กราฟิกงาม รางวัลนี้ตกเป็นของเกม Death Stranding ค่ะ ก็ถือว่าเหมาะสมจริงๆนะคะ เพราะเกมนี้ของคุณพ่อโคจิมะเนี่ย เอฟเฟกต์ก็ดี ภูมิทัศน์ก็งาม โมเดลก็ปั้นสวยอีก เอ้ย อะไรขนาดนั้น แต่ว่าถึงจะสวยแค่ไหนก็สวยไม่เท่าแป้มแล้วนะคะ แฮ่ๆก็บอกกันตรงๆ ถัดมาก็คือรางวัลคาแรคเตอร์ยอดเยี่ยม ตกเป็นของตัวละคร แซม พอร์เตอร์ บริดเจส จากเกม Death Stranding ค่ะ ถือว่าโดดเด่นอย่างมากสำหรับตัวละครที่มีต้นแบบมาจาก Norman Reedus นักแสดงชื่อดังจากฮอลลีวูดที่ชาวไทยคงรู้จักกันอย่างดีจากซีรีส์ The Walking Dead นั่นเองค่ะ รางวัลถัดมากับเกมออนไลน์ยอดเยี่ยม ก็ตกเป็นของ Final Fantasy สิบสี่ Shadowbringers อย่างไร้ข้อกังขา ขณะที่รางวัลเกมแอคชั่นยอดเยี่ยม ก็คงไม่มีคนค้านเช่นกันค่ะ เพราะ Sekiro Shadow Die Twice ผลงานสุดมันที่ฮอตฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเมื่อปีที่แล้ว จัดการคว้าไปอย่างสวยงาม ทำได้ดีมากเจ้าโอคามิ ต่อกันเลยกับรางวัลเกมยิงยอดเยี่ยม ก็ตกเป็นของ Apex Legends ที่อัปเดตกันมาแล้วหลายซีซั่นนะคะ ใครที่สนใจเกมนี้เนี่ยก็ไปโหลดกันเล่นได้เลยนะคะ เล่นฟรีจ้า ขณะที่ Death Stranding ก็สามารถคว้าได้อีกหนึ่งรางวัล นั่นก็คือรางวัลเกมแอคชั่นผจญภัยยอดเยี่ยมนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับ thirteen Sentinels Aegis Rim และ Pokemon Sword and Shield ที่ก็ขอควบรางวัลเกมผจญภัยยอดเยี่ยม กับเกม อาร์ พี จี ยอดเยี่ยมตามลำดับค่ะ สำหรับรางวัลของงานประกาศ Famitsu Dengeki Game Award ปี สองพันสิบเก้า ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆสามารถติดตามผลรางวัลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ Online Station ค่ะ ส่วนแปมเองก็คงหมดเวลาสำหรับคลิปนี้แล้ว กลับมาพบกับสแปมคนนี้คนเดิมเพิ่มเติมคือสวยมากขึ้นได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ